สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาช้อปปิ้งนะคะ จะมาดูราคากระเป๋าสตังค์เนาะทุกคน หรือว่าใส่โทรศัพท์นะทุกคนค่ะ สวยงามนะคะทุกคนนี่กระเป๋าใส่ แล้วก็มี นี่ ราคาเท่าไหร่เนี่ย เออมันก็แพงหน่อยนะคะทุกคนประมาณเก้าสิบเก้าโครนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำหอมทุกคนค่ะ อุ้ยน้ำหอม ตรงนี้นะคะทุกคนจ๋าเขาเปิดใหม่นะ เพราะว่าเมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วนู้นไฟมันไหม้เนอะทุกคน โรลันยอกที่จะเพิดผิว เพิดผิว
Yeah.
เนี่ย จะมาดูน้ำหอมเนาะทุกคนจ๋า ว่าจะมีน้ำหอมอันเก่าหรือเปล่าป้านุชตามหาน้ำหอมอันเก่าตั้งนานก็ไม่เจอนะทุกคนจ๋า อ่า นี่นะคะ นี่ก็ไม่รู้ you can open yeah expensive เนี่ย
Yeah, very.
<laughs> สอง สองร้อยดูนะคะทุกคน สวย สองร้อยสามสิบเก้าคน <laughs> สวยนะคะทุกคน กล่องสวยแล้วก็ป้านุชมาดมดูนะ อืม หอมลูกตะกอด <laughs> หอมทุกคน อืม สอง สอง สองสามเก้า ทุกคน สองสามเก้าดูนะ อ่า สอง สองร้อยสามสิบเก้าคน เดี๋ยวอันนี้ล่ะ หอมไหม อือหือ อันนี้ inte
Nej.
this sixty
Ja, för, för,
sixty fem yeah
ja, här.
yeah
Här, här, men.
อ่า
This is for girl.
this for man โอ้ยปวดหัวทุกคนขา ดมไปดมมาก็เวียนหัวเนาะทุกคนดูนะ
Oj.
<laughs> อย่านี่ มาดูทางนี้อีกทุกคน ที่ใส่โทรศัพท์สวยนะทุกคนค่ะ โอ้โห เมื่อก่อนเนาะป้านุชเล่าต่อนะ เมื่อก่อนไฟไหม้นะทุกคน เดี๋ยวนี้เขาก็มาทำใหม่นะคะทุกคนค่ะ ก็จะใหญ่มากเลยทุกคนดูนะ เนี่ยชิป
Yep.
จะมาดูชิปกันนะคะทุกคนจ๋า ชิปก็คือเอ่อขนม เออ เนเวนตา
Chili.
this ขนมอะไรเนาะนี่ เออป้านุชก็จะมาซื้อลูกอมด้วยไง หาซื้อลูกอมด้วยทุกคนค่ะ พี่จ๊ะ อืม อันนี้ก็เป็นของห่อของขวัญนะเพื่อนๆ ของขวัญวันคริสต์มาส พาเพื่อนๆมาชมตลาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ของอ่า ของเครื่องดื่มหรือว่าเป็นขนมนะทุกคนของคริสต์มาสเนาะทุกคนค่ะ อ่า Vänta vänta ยกที่จะแด ดูนะทุกคน ก็จะมีลูกอม ป้านุชเดินหาลูกอมนะคะทุกคน ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดินไปที่ วิลลิตเนาะ ก็ได้มาห่อหนึ่ง อันนี้มัน มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปยาวไปไหมทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะเลือกดูก่อนนะว่ามีอะไรมั่งทุกคน อืม What What you want?
Nej, chips.
อ๋อ one chip here chip very much chip เดี๋ยวป้านุชจบคลิปสั้นๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ